เอาอีกแล้วเหรอคะดีเจงูแกตะโกนชื่อลิซ่าอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ยพบคนคลั่งรักนะคะปลื้มน้องลิซ่าค่ะ จนเก็บอาการไม่อยู่จริงๆนะคะเนี่ย วันก่อนค่ะเห็นแกโพสต์เดินทางนะคะท่าทางเหงาๆค่ะ หลังผ่านวันวาเลนไทน์ไปหนึ่งวันนะคะแกก็ออกอาการค่ะคลั่งรักขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยอ่ะอ่ะแอดก็ไม่ได้มโนเองนะคะ นี่ค่ะคือคลิปเดิมค่ะของเดิมนะคะที่มีคนแท็กหาดีเจงูค่ะ เป็นงานบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่อเมริกานะคะ มีคนแท็กหาแกค่ะ แต่ว่าคลิปต้นทางเนี่ยไม่มีเสียงใดๆนะคะ ที่เป็นชื่อของน้องลิซ่าเลยค่ะ แต่ว่านะคะ ดีเจงูค่ะ แกก็เอาคลิปนี้ค่ะ มาลงใน ไอ จี Story นะคะ โดยมีการใส่ทั้งเสียงเพลง แล้วก็เสียงตะโกนของตัวแกเองค่ะ ที่เป็นชื่อน้องลิซ่านะคะลงไปค่ะ ก็อย่างที่ได้ยินกันเลยนะคะ อ๋อส่วนคราวก่อนนะคะที่แกตะโกนกลางงานคอนเสิร์ตค่ะ เห็นมีบางคนนะคะก็พยายามค่ะจะบอกว่านะคะ แกตะโกนชื่อสถานที่นะคะ ไม่ใช่ชื่อลิซ่าค่ะ แต่เปิดเสียงท่าที่แกตะโกนฟังกี่ทีค่ะ แอดก็ว่าแอดได้ยินนะว่าละลิสานะคะ หรือคนอื่นเนี่ยได้ยินว่าอะไรนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ก็มีบางคนนะคะก็ถึงกับแซวว่าค่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรนะ ที่เขาค่ะจะตะโกนชื่อลิซ่ากลางงานแบบนั้นนะคะ นอกจากว่านะคะจะบ้าไปแล้ว เออนะ ก็อย่างที่ได้ยินกันนั่นแหละค่ะ ก็อยากจะตอบเม้นนั้นเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ ดีเจงูแกนะคะ ทั้งแท็กหาค่ะ แล้วก็ตะโกนหาเองนะคะ ปลื้มเองค่ะ ไม่เกรงใจใครแล้วนะคะ แกเนี่ยชัดเจนของแกมากๆนะคะ เคสพ่องูเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นแฟนบอยตัวจริงนะคะ ไม่ต้องมีใครชงค่ะ แกก็ชงของแกเองตลอดนั่นแหละค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงแกมากหรอกนะคะ เพราะว่าดูท่าทางค่ะ แกก็อยากจะตะโกนนะคะ ให้โลกรู้จะตายไปอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ แกปลื้มน้องลิซ่าขนาดไหนนะ ก็ดูเอาเองแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Sing it. Sexy girl. Da-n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 a.